ดูครับมาดูวิธีการทำมะพร้าวเจียครับ อ้าวบอกพ่อสิจีระวิธีเจียมะพร้าว วิธีการเจียมะพร้าวเสร็จแล้วก็ต้อง
ดูวิธี เจีย มะพร้าวครับ อะไรต่อวะ
พอเจียเสร็จเขาก็จะมาตัดแต่งครับ เนี่ยครับตัดแต่งแล้ว ตัดแต่งก็จะไป นี่ครับกำลังแต่งหัวอยู่แต่งหัวลอกลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้พอ มันได้สวยเลี่ยมเรียบร้อยก็จะไปดูวิธีการคัดไซส์ครับทีนี้ นี่แหละครับมะพร้าวต้มมะพร้าวเผาที่เรากินกันคือมาจากนี่แหละครับ เนี่ยครับมาคัดไซส์กัน พอคัดไซส์เสร็จก็ คัดไซส์เสร็จก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับนี่ลักษณะคัดไซส์